สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับรถเกี่ยว Made in China เอ้ Lovol นี่น่าจะ China นะ หรือว่าจากแดนแผ่นดินใหญ่ แกะกล่องมาหกปีครับยังเปรี้ยอยู่ Lovol อ่า อาร์ เอ ร้อยแปด euro ร้อยสิบครับ ร้อยสิบพลังม้านะ สามตันครับพุ่มตันสอง ปากว่างเม็ดเจ็ด <laughs> เครื่องยนต์ก็ ยูโรครับนะ นี่ขยายเอาน้องขยายเอา สามตันแต่ดูใหญ่นะ เกี่ยวไรละห้าร้อยครับ นาปรัง พันเจ็ดเก้ามะลิเจ็ดเก้าบ่ครับนะ สูงประมาณ หัวเข่าพี่น้อง ประมาณสี่สิบเซนได้ครับนะ โอ้ ขยายเอาได้นี่ ไร่ไร่ละห้าร้อย เป็นแท็กยางครับ เราเลยเราเลยเจ็ด เอ่อ ฮุบ โรลเลอร์ครับบนอีกสอง ฟางออกรถคูโบต้าเลยครับนะ ไปกัน หลอดไฟ แอล อี ดี อ่ะ ตั้งหลักได้จับเลยครับ ดูคนขับนะ หกปียังไม่เคยแกะน็อตครับเครื่องยนต์ สุดๆไปเลยครับ อาร์ จี ร้อยแปดน้อง รุ่นเขา โลโว มา เห็นว่าเปลี่ยนแท็กไปหลายแท็กยางก็เปลี่ยนปกติพี่น้อง แต่ว่าเกี่ยวดีครับสูญเสียน้อยมาก ดูคนขับ สงสัยเต็มไหมน้อง เตือนแล้ว เต็มครับเต็ม เดี๋ยวเอาไปเทก่อน เดี๋ยวเดินข้าวกันครับ เออเกษตรกันเนี่ย ตุกตุกเกษตร อีกสองไร่นี่ยังไม่สุกพี่น้องเลยเขียวขจีเลย ตรงกระนำบาดาลวันวันก่อนมาเจาะบาดาลให้ครับนะ วางโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยที่หกนิ้วก็ สี่หมื่นแปดครับนะทั้งเจาะทั้งวาง แกก็ทำนา อ่ะ เดี๋ยวไปกลับรถก่อน เต็มเร็วว่าใช้เวลามันครึ่งชั่วโมง โอ้หกร่องโอ้เก็บปลูกมะม่วง รอบนาเลย สุดๆครับ ไร่นาสวนผสม มีพื้นที่ประมาณสี่ไร่กว่า โอ้ตั้งห้าไร่เลยถ้านับคลองนี่ครับน้ำ อือบาดาลสูบใสครับนะ สุดยอดครับ อ่ะ เหมือนภาคกลางเลยครับนะ เอา เดี๋ยว สูบเดียวก็เฟี้ยวได้พี่น้อง โอ้โครงสร้างนะโครงสร้างปิกอัพเลย โครงสร้างกระบะครับแต่วางเครื่องสูบเดียว เออเกียร์รถกระบะ แชสซีรถกระบะครับนะ วางสูบเดียว แล้วก็นี่ก็ทำเอง โครงเหล็กแล้วก็สังกะสีแผ่นเรียบครับนะ เออ เอา โอ้อุดรูก่อน โอ้อุดหูก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมอยู่ร่มก่อน ร้อน นี่ครับ มีพื้นที่ประมาณตีไปเลยห้าไร่ครับ ก็ขุดคลอง แล้วก็ปลูกมะม่วงล้อมรอบนะ ที่คลองครับนะ แล้วก็ทำนาอ่าไม่ไม่ธรรมดา จัดรู้ครับ เดี๋ยว เอ้ยตรงนี้นี่เลี้ยงปลาได้ครับนะเลี้ยงปลาดุกได้อยู่ เลี้ยงปลานิลได้เอา เดนครับเดน ถ่ายข้าวลงอีแตน ออกดีครับ โลโว ค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าหน่อย ดูข้าวว่าสวยไหม ข้าวงามวะข้าวงามวะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับ เดี๋ยวไปตากเอาน้องเอาไปตาก แฮ่ใส่สูบเดียวครับเนี่ย สูบเดียวก็เฟี้ยวได้ เออ เขามีแผ่นยางครับนะแผ่นยางรองเขาเนี่ย เออ แล้วก็มีหลอดไฟน้อง <coughs> เกี่ยวกันขึ้นได้ ตันสองครับตันสอง ตันสองก็ถ้าโลละสิบสองบาทก็ได้หมื่นกว่าบาทครับนะเนี่ย กินคนเดียวไม่หมดหรอกปีหนึ่ง หรือสองคนไม่หมดหรอก อ่า <laughs> นี่ครับเขาจะอุ้มได้แค่นี้นะน้องอุ้มได้แค่นี้ก็เยอะนะ โอ้สวยครับเดี๋ยวไปตัก ตักตักแดดอ่ะลุยต่อ ไร่ละห้าร้อยก็ ว่าฤดูกาลนาปีก็ได้ประมาณ เอ่อ ไปละ ได้ประมาณห้าร้อยกว่าไร่ครับนะฤดูกาลหนึ่ง เออจัดไป ใส่เลยลูกเพ่ ฝนจะมาแล้ว ประมาณสิบห้านาทีน่าจะจบครับ สองไร่ครึ่งก็ประมาณสัก พันค่าเกี่ยวนี่พันพันสอง คนเกี่ยวต้องฝีมือนะครับ แต่ว่าโมดิฟายโดยอู เทคนะ ก็ชอบแต่ว่าข้าวเขา ต้นไม่สูงครับ ต้นต่ำๆ เบลเลอร์เจ็ดครับนะ แท็กยาง ทำบนอีกสองครับ โลโวไม่ค่อยเจอนะ แต่ทรงเขาดูดีครับนะ ขาดตัว ล้านนิดๆ ปีหนึ่งก็เกี่ยวข้าวได้ประมาณ เอ่อ สามแสนนะเต็มที่นะ สามสี่แสนมันต้องได้อยู่ หักค่าใช้จ่ายก็ เหลือจากสามแสนเฮ้ย เฮ้ยหนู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 เร็ว เร็วเร็วเร็วตัวใหญ่เร็ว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  เอ้า เฮ้ยโอ้ เดี๋ยว <laughs> โอ้ยเรียบร้อยเลยพี่น้อง โอ้หนูมุดน้ำได้ด้วยนะ เออมุดน้ำมุดไปเลย <laughs> โอ้เสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามก่อน หนูตัวใหญ่เนาะ ไปหนูนา นึกว่ามีแต่หนูในเมือง หนูนาไม่ค่อยมีครับหนีเข้าเมืองหมดแล้ว อ่ะ สนใจดูได้ครับ ยูทูบ ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck จบด้วยรถเกี่ยวล้อแท็ก lovol rg ร้อยแปด euro ร้อยสิบสามสี่สามตันนะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่เว้ยเฮ้ยเร็วเร็วตัวทำแมวเลยเร็วเร็ว เร็วตัวทำแมวเลย เร็ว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  เร็ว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  ตัวใหญ่เร็วตัวใหญ่เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เร็วเร็ว เร็ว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 เออเร็ว เร็วเฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่เร็ว เฮ้ยเร็ว โอ้ ตัวใหญ่ทำแมวเลยพี่น้อง อ้าว <laughs> หัวหน้า วู้ เคาะหัวเลย เคาะหัวหน่อยเดี๋ยวลงไปแล้ว สองตัวแล้วเมื่อกี้ตัวเท่านี้แหละ โอ้ ลุยต่อน้องเจอหนู เออ คอแห้งเลย เชียร์ครับเชียร์ หนูก็โลละสองร้อยเลยนะ หนูนาโลสองสามร้อย แต่ว่า อ่า ข้าวโลสิบบาทครับ แนะนำให้เลี้ยงหนูนาเลย เลี้ยงให้ข้าวเลยเอ้า ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ